สวัสดีค่ะ วิธีการเปิดห้องกลุ่มไลน์นะคะ 1 นะคะแนะนำวิธีการเปิดห้องและสร้างกลุ่มไลน์ 2 วิธีการตั้งชื่อกลุ่ม 3 วิธีการเลือกภาพพื้นหลัง 4 วิธีการเลือกโปรไฟล์กลุ่ม แล้วก็ 5 วิธีการปักหมุดห้องใหญ่ ห้องย่อยที่ท่านเป็นแอดมินนะคะ ค่ะ เริ่มจากเราไปตรงที่ หน้าหลักของกลุ่มไลน์นะคะ ตามลูกศรเลยนะคะ แล้วก็มาตรงที่กลุ่มนะคะ จากนั้นนะคะกดมาเลยค่ะ กดเข้ากลุ่มนะคะ แล้วก็มาคำว่าสร้างกลุ่มค่ะ สร้างกลุ่มเสร็จแล้วนะคะ เราจะเห็นคำว่า มีให้เลือกเพื่อนเนาะ ถ้าเกิดเราจะเลือกเพื่อนด้วยก็ได้นะคะ ก็คือเป็นพี่เลี้ยงของเรา หรือ ต้องสื่อสารกับเขาก่อนนะคะ ว่าจะเอาพี่เขาเข้ากลุ่มอะค่ะ แล้วก็จากนั้นก็กดคำว่าต่อไปค่ะ แล้วก็มาเลือกคำว่า สร้างกลุ่มใหม่นะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเห็นการพิมพ์นะคะ แล้วก็พิมพ์ไปได้เลยค่ะคำว่า 21 day of abundance หรือจะเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ เป็น 21 day แห่งความอุดมสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเห็น ตัวกล้องใช่ไหมคะ ตรงรูปตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็มาเลือกรูปนะคะ ตามลูกศรได้เลยค่ะ กดเลือกรูปปุ๊บ เราก็เลือกรูปที่เราต้องการนะคะ ตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ แล้วก็กดคำว่าต่อไปค่ะ กดต่อไปแล้วจะเห็นว่าจะมีตัว T ตัวสติกเกอร์อะไรเงี้ยค่ะ เราสามารถเพิ่มได้นะคะ ถ้าเกิดไม่เพิ่มก็กดคำว่าเสร็จสิ้นค่ะ จากนั้นเราก็กดปุ่มคำว่าสร้างนะคะ ค่ะ ถัดมา เราก็มาที่ขีด3ขีดด้านบนมือขวามือนะคะ ค่ะ ทีนี้เราจะมาตรงคำว่า ตั้งค่าอื่นๆนะคะ กดตามได้เลยนะคะ ทีนี้เราจะสังเกตเห็น ที่หนูทำดาวเอาไว้เนี่ยค่ะ จะเขียนคำว่า เชิญด้วยลิงก์หรือ QR code ตรงนี้ใช่ไหมคะ จะหมายถึงว่าถ้าเกิดสมมติเราได้ปิดห้องสำหรับการ เปิดห้องย่อยอะค่ะ เราก็สามารถปิดห้องได้ปิดโค้ดตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อป้องกันเพื่อไม่ให้เพื่อนๆเข้ามาในห้องได้ค่ะ ตามกำหนดนะคะ ในทีนี้จะสังเกตเห็นว่ามีตัวกล้องตรงนี้นะคะ ตามที่นิ้วชี้นะคะค่ะ กดตัวตากล้องได้เลยนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาเลือกรูปพื้นหลังกันค่ะ ก็เลือกรูปที่เราแบบชอบหรือต้องการ แล้วก็ที่เราแบบอยากให้มันแบบ create ตามความ สิ่งที่เราต้องการได้เลยนะคะ หนูเลือกรูปนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเรียบร้อยเรากดคำว่าต่อไปค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะเห็นเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีตัว T มีข้อความ มีสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถพิมพ์เพิ่มได้นะคะ หรือไม่พิมพ์เราก็กดคำว่าเสร็จสิ้นค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราจะมา ดูกลุ่มที่เราสร้างเอาไว้นะคะ คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ คลิกเข้ามาแล้วนะคะ คือเอาไว้เวลาตอนที่เราจะแคปหน้าจอ เพื่อจะส่งในห้องย่อยของ เพื่อจะมาส่งในห้องอาจารย์ในห้องโน้ตเนาะส่งการบ้าน Day 3 อะค่ะ ก็คือต้องรอให้เพื่อนๆนะคะ ครบ 3 คนมากกว่า 3 คนขึ้นไป ไม่รวมพี่เลี้ยงก่อนนะคะ ตรงนี้คือเสร็จสิ้นแล้วนะคะ แล้วทีนี้จะมาบอกวิธีการ ปักหมุดนะคะ เราก็มาตรงหน้าจอเหมือนเดิมตรงนี้เลยนะคะ ตรงกลุ่มเรานะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ กดค้างเอาไว้ค่ะ จะมีคำว่าปักหมุดตรงนี้นะคะ กดคำว่าปักหมุดได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะเห็นเลยค่ะ ว่าตะกี้มันอยู่ลำดับที่ 4 ที่ 5 เนาะ ตอนนี้คือขึ้นมาอยู่อันดับที่ 2 แล้วค่ะ ก็คือว่าเราให้เราปักหมุดของกลุ่มใหญ่ด้วย 1 แล้วก็กลุ่มย่อยที่เราสร้างขึ้นใหม่นะคะ ก็เป็นที่เรียบร้อยค่ะ เสร็จสิ้นนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเราก็จะวางคลิปนี้นะคะ เอาไว้หน้าแชทไลน์เผื่อใครจะมาทบทวนนะคะ แล้วก็จะมีลิงก์ Facebook ให้ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ